สวัสดีครับ CAPTAIN ROME คนเดิมครับ ก็ตอนนี้คุยเรื่อง นิสัยคนสันดานคนนิดนึงนะครับ ก็เคยพูดมาก็หลายคลิปนะครับ ช่วงปีก่อน นะครับ เรื่องการที่ว่าไว้ใจคนยากมนุษย์เดี๋ยวนี้นะครับ มันเป็นคนไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันคนสับสนไม่ค่อยประเสริฐคำว่ามนุษย์เท่าไหร่นะครับ นะครับเวลาพึ่งพาเวลาร้องขอเวลาให้คนเขาช่วยเหลือนะครับ ปากหวานพูดเพราะนะครับ พูดดีอันตรายนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนปากหมาพูดเสียงดังฟังชัดนะครับตรงไปตรงมาจริงใจดีกว่าเพราะคนเราเนี่ยมัน น้อยคนที่อยู่ถึงร้อยปีนะครับเดี๋ยวก็ต้องตายจากกันไปไปเขาเราไปเกิดใหม่นะครับ ไปเป็นต้นไม้เป็นสัตว์เป็นอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เวรกรรมของแต่ละคนไปนะครับ ก็มาพูดถึงนะครับอ่านั่นเรื่องเอื้ออาทรนะครับบ้านที่ผมอยู่นะครับ นะเราเห็นว่าเป็นเอ่อสามีเก่าเป็นเพื่อนเราสมัยรุ่นเด็กๆนะครับเดือดร้อนโดนลูกไล่ออกจากวงจากบ้านก็ให้ยืมเงิน นะครับให้ยืมเงินช่วยเหลือไปนะครับ มาร้องขอเกาะขานเกาะขานะครับ นะเจ็ดพันกว่าแปดพันแล้วกันตีไปแปดพันนะครับสี่ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ล่าเริงนะครับ อยู่กับผัวเด็กนะครับ แล้วก็ผีหน้าก็ลงผูก นะครับ ก็ยืมไม่คิดจะคืนไม่อะไรก็ล่าเริงนะครับแล้วใส่ร้ายอีกนะหาผมร้ายเองนะ ตอนมาเกาะแขนเกาะขานะครับ มาขอร้องอ้อนวอนช่วยเหลือ นะถึงบอกว่าการที่เราช่วยคนเนี่ยนะครับ การให้คนยืมเงินหรืออะไรเนี่ย บางทีเนี่ยกลายเป็นเอาเสือมาไว้นะครับมาไว้ใกล้ตัวครับไอ้พวกนี้เรียกเสือไม่ได้ดีกว่าเรียกหมาดีกว่าละครับ หมามันกัดขาเราง่ายๆนะครับหักหลังแทงหลังเรา ตอนให้ตอนพึ่งพาเราเราก็เป็นเทพเจ้าของมัน แต่พอตอนเรานะครับ ทวงถามในส่วนที่เป็นผลประโยชน์เราให้ช่วยเหลือให้ยืมไปเนี่ยนะครับ มันนะครับกลายเป็นตัวอันตรายเลยนะครับเอื้ออาทรบางขุนเทียนหนึ่งนะครับ นะครับอ่านี่ชื่อนะ นะครับ เรารู้อยู่นะครับ คนเหล่านั้นก็รู้อยู่นะครับ แล้วก็มีสมัยก่อนเหมือนกันนะครับ ผมลงไปห้ามวัยรุ่นช่วยเหลือนะครับ นะครับมีเรื่องมีราวการช่วยเหลือนะครับ ก็มีเหตุการณ์คนตายนะครับ ผมก็เปิดรับคนเดียวปัดคนเดียว สุดท้ายเป็นไงเป็นหมาครับหมาถูกลอยแพ นะครับ ก็รับโทษคนเดียวนะครับ ทั้งที่ลงไปช่วยไปเสือกเขาแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนนะครับ นะมาก่อนนะมีอะไรเรียกเรานะครับ เราเด้งขึ้นมาช่วยทันที วิ่งช่วยทันที มีเงินมีทองเราหมดได้เลยกับเพื่อนฝูงเลยครับ แต่สุดท้ายโดนเขาหลอกใช้พอเราไม่มีผลประโยชน์ มันทิ้งเราช่วงที่ผมเออพลาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ ไม่เห็นหัวใครเลยนะครับ แต่พอผมออกมาเริ่มมีบารมี เริ่มมีอำนาจ เริ่มมีดีปุ๊บมันจะพึ่งพาเรามันกลับมาหาเรา โอ้ย ผมไม่ได้คนโง่หรอกครับ ไม่คบด้วยนะครับ หลายคนเหมือนกันนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาเขา นะครับ อ่า เราเข้าไปนะ ไปเป็นที่ปรึกษากินเงินเดือน มันใช้เราอย่างกับทาสเลยนะไอ้พวกคนรวยบางคนนะ ผมว่าคนเชื้อสายมีเชื้อสายจีนอยู่นะครับพวกนี้พวกคนรวยบางคนเห็นคนเป็นขี้ข้าเป็นทาสเนื้อจ้างได้นะไก่สอสอนะครับ ผมเป็นคนนะคนจอมทองนะ เราช่วยเหลือมันนะครับอ่าเพื่อนฝูงเรากะเออเราก็อาจจะได้ผลบุญมั่งนะมันได้ตำแหน่งอะไรแล้วทำนายเอาไว้ นะวิเคราะห์แล้วได้เราจะได้อะไรมั่งสุดท้ายมันหลอกใช้นะครับโอ้โหหน้าตาไหม้ต้องมาเสีย บุคลิกไปนะครับเสียเงินบำรุงผิวเยอะแยะเลย ถึงบอกคนสมัยนี้นะครับคบยากครับคนหลอกคนมาเยอะนะคนเขาเรียกว่าคนเลวมันต้องอยู่ในกลุ่มคนเลวด้วยกันคนเหี้ยก็อยู่ในกลุ่มคนเหี้ยด้วยกันคนดีต้องอยู่ในกลุ่มคนดีด้วยกันนะครับผมนะผมเป็นคนชอบเลือกคบคนดีผมก็พยายามเป็นคนดีแม้ว่าประวัติผมอาจจะ ดูไม่สวยงามแต่นั่นคืออดีตนะครับความใจร้อน แต่ตอนนี้เราเลือกได้เราก็ต้องเลือกถึงเดี๋ยวนี้คบคนน้อยลงครับ การสังสรรค์นะครับมีข่าวข่าวเยอะแยะนะครับสังสรรค์กินเหล้ากินยากันนะพอสุดท้ายตีกันฆ่ากันตายในวงนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงในยุคนี้นะครับ แล้วก็บางคนนะครับ สนุกปากสนุกใจสนุกการกระทำนะครับได้สินค่าจ้างสามร้อยห้าร้อยไปแห่ไป ไปอ้างว่ารักประเทศชงประเทศชาติแต่พฤติกรรมทำมาเสื่อมเสียนะครับเสื่อมเสียให้กับประเทศชาตินะครับไปนั่งแก้พงแก้ผ้าแหกข้งแหกขาพวกนี้แก่แต่ตัวนะครับ แก่แต่ตัวแต่ว่าพฤติกรรมนี่โอ้โหทำลายชาติทางอ้อมเลยนะครับถ้าในในเรือนจำนะนะ เขาเรียกในผู้ต้องขังเขาเรียกว่าพวกนี้เรียกว่าแก่เหี้ยนะครับแก่เหี้ยโดยสันดานพฤติกรรมนะครับไม่อายลูกอายหลานนะครับไปนั่งแก้พุงแก้ผ้าแหกแข้งแหกขาผมเกลียดนะคนพวกนี้นะ นะถ้าพูดภาษาไทยจังไรมนุษย์เลยนะทำลายประเทศชาติทางอ้อมคนเราใช้เหตุใช้ผลนะครับไปเชื่ออะไรไอ้พวกที่มันจ้างหรือผู้นำไป นะผมอยู่กับพวกการเมืองบางคนมาก่อนผมรู้นะพวกนี้หลอกใช้คนเป็นหุ่นเชิดนะครับหุ่นเชิดมันได้ผลประโยชน์ได้เงินได้ทองหรือวันหนึ่งมันได้ตำแหน่งพวกคุณก็เป็นหมานะครับไปพึ่งพาขอร้องมันไม่ได้หรอก นะครับถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้มนุษย์นะนะมันมีน้อยมีแต่คนเยอะมันวุ่นวายสับสนนะครับจะเชื่อใครนะครับฟังหูไว้หูนะไต่ตองก่อนนะคุณไม่เดือดร้อนแต่พ่อแม่พี่น้องหรือโคตรเง่าคุณเดือดร้อนนะบางคนไปร่วม สังฆกรรมกับเขานะพอตายขึ้นมานะครับใครเดือดร้อนพ่อแม่เดือดร้อน นะครับทีมไปเจอมือที่สูงที่สามนะครับผมก็ไม่ใช่อยากจะพูดอะไรมากมายก็เขาว่ามองในมุมที่ว่าเคยสัมผัสมาโอเคเอาคลิปนี้เลอะเทอะไปหน่อยนึงก็สัพเพเหระไปนะครับสไตล์ผม CAPTAIN ROME คนปากหมานะพยายามพูดแบบผู้ใหญ่พูดให้เอ่อบอกบอกบอกเอ่อคนรุ่นหลังบ้างนะครับปีนี้ก็ห้าหกไปแล้วนะครับก็สวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับ